สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อปาฏิหาริย์ข่าวดี ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษภายใน เก้า วันนี้ โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ซึ่งการทำนายดวงก็เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ขอให้รับฟังอย่างมีสติ สิ่งไหนดีเราก็รับไว้นะ เพื่อเป็นพลังบวกจะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมาก เพียงแต่ว่าเราต้องระมัดระวังตัวไว้บ้าง ชีวิตจะดีจะร้ายก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มารับฟังกันนะคะ ในช่วงเก้าวันนี้จะมีข่าวดี มีปาฏิหาริย์อะไรดีๆ เกิดขึ้นนะกับชาวราศีเมษกันบ้าง นะมารับพลังงานจากไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ The Moon แปดถ้วยนะคะ นะ Lover หกดาบนะคะ Kings of Cups เจ็ดเหรียญนะคะ หนึ่งถ้วย Tower Page of Cups และใบสุดท้ายนะคะ นะ Judgment นะพลังงานโดยภาพรวมอาจจะมีบางเรื่องราวนะที่เรายังมีความวิตกกังวลใจอยู่นะคะ ซึ่งนะปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตนะคะนะมองว่ามันกำลังจะดีขึ้น มันกำลังจะคลี่คลาย คุณกำลังจะยิ้มได้นะคะเนี่ยนะคะนะเป็นแบบรูปพระจันทร์อมยิ้ม นั่นหมายนั่นหมายความว่าเหมือนคุณสามารถจัดการนะกับความทุกข์กับปัญหาอุปสรรคที่มันเข้ามาในชีวิตได้อย่างอยู่หมัดกันเลยนะคะนะมีการเริ่มต้นได้ทำอะไรใหม่ๆที่มันดีมากยิ่งขึ้นนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้ดีในสิ่งที่คุณเริ่มต้นลงมือทำได้เดินออกจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีที่มันไม่เหมาะกับเรานะแล้วไป ก้าวไปสู่เส้นทางชีวิตที่มันดีมากยิ่งขึ้นที่มันมีความเหมาะสมกับเรานะคะมีดวงที่ได้รับการเมตตากรุณาดีมากนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูทำอะไรก็มักจะมีคนคอยให้การสนับสนุนดูแลดีมากๆนะคะเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณคอย support ดีมากนะดังนั้นนะคะใครที่กำลังอยู่กับความทุกข์ความโศกเศร้าเสียใจนะจมปักอยู่กับความล้มเหลวในอดีตต่างๆมากมายขอให้คุณนะ ฮึดนะคะนะฮึดสู้นะปลุกเร้าตัวเองขึ้นมานะคะให้กำลังใจตัวเองทุกครั้งนะกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของคุณเองนะคะนะคุณโชคดีมากๆนอกจากที่คุณจะให้กำลังใจตัวเองแล้วนะคุณยังมีคนรอบข้างนะคอยให้กำลังใจคุณชีวิตคุณจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะนะมีดวงที่จะได้พลิกฟื้นนะจากร้ายกลายเป็นดีมันเหมือนกับว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอชีวิตที่มันดูมืดมนไร้ซึ่งหนทางคุณจะพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เสมอนะคะปัญหาอุปสรรคนะมันเข้ามาได้มันก็ออกไปได้นะคะเพียงแต่ว่านะเราจะต้องอดทนนะกับปัญหาปัญหาบางอย่างเนี่ยไม่สามารถจะจัดการจะคลี่คลายให้มันจบลงไปได้ในเร็ววันนะบางทีมันก็ต้องใช้ระยะเวลาให้มันคลี่คลายไปตามกาลเวลาไปตามหนทางของมันนะคะสิ่งที่เราทำได้ก็คือความอดทนนะคะและก็จะจัดการกับปัญหานั้นยังไงนะคะถ้าคุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปได้นะคุณจะเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆเจอปัญหาอะไรคุณไม่ต้องกลัวอีกแล้วนะคะนะมีจิตใจที่เข้มแข็งพร้อมสู้นะพร้อมลุยชีวิตนับจากนี้ก็จะมีสิ่งดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าคุณจะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่นะมีคนคอยช่วยเหลือดูแลคุณดีมากๆมีปัญหาอะไรคุณก็สามารถเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถืออาจจะเป็นพ่อแม่เป็นหัวหน้านะคะเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราก็ได้นะใครทำดีกับเราเราก็ต้องทำดีตอบแทนกลับไปความกตัญญูนี่แหละที่จะทำให้คุณได้ดีนะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ชีวิตไม่มีทางตกต่ำอย่างแน่นอนนะคะหรือนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับ ราชการนะงานราชการนะคะ งานเกี่ยวกับขายพวกของกินของใช้ของอุปโภคบริโภคต่างๆช่วงนี้ดีมากๆนะงานมีความก้าวหน้า มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคาดหวังเรื่องของการโยกย้ายนะคะเรื่องของเงินนะเงินโบนัสเงินเดือนต่างๆมีเกณฑ์ได้สมหวังนะคะธุรกิจเติบโตมีการ ขยับขยายนะสาขาเพิ่มมากขึ้นนะคะนะมีการมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะลูกค้ามีความพออกพอใจในสินค้าของเรานะดูเหมือนหลายสิ่งหลายอย่างมันก็จะดีขึ้นมากๆเลยนะคะนะหรือใครที่กำลังเริ่มต้นนะทำธุรกิจนะคะก็มีแนวโน้มที่เป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆนะเป็นการเริ่มต้นที่ดีหากใครที่คิดจะทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ขอให้ลงมือทำเลยเพราะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะคุณจะมีที่ปรึกษาดีมีคนคอยให้กำลังใจดีนะก็อยู่ที่คุณจะลงมือทำแล้วนะคะถ้ามัวถ้าเรามัวแต่ลังเลนะเพราะว่าพะวงนะทำดีไหมไม่ทำดีไหมนะคะนะมันจะเสียเวลาเนี่ยลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้เลยเพราะว่าความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้ระยะเวลาเราลงมือทำเร็วความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นเร็วปัญหามันก็มีบ้างแหละที่มันเกิดในระหว่างทางนะเราก็ต้องแก้ไขปรับปรุงนะคะสู้ไปกับมันนะแล้วความสำเร็จมากมายก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษนะคะ เนี่ยนะคะนะเกิดผลกำไรเกิดความสำเร็จนะมีเงินมากองตรงหน้ากันเลยนะคะนะได้เงินได้ทองนะจากความสามารถจาก ทักษะนะพิเศษของคุณนะคะหรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเกษตรกรรมนะคะการเพาะปลูกต่างๆนะคะพืชสวนพืชไร่นะช่วงนี้ผลผลิตนี่ให้แบบเยอะมากๆเลยนะคะนะขายได้นะกำไรเป็นกอบเป็นกำนะสามารถลืมตาอ้าปากกันได้เลยการเงินช่วงนี้ของชาวราศีเมษสะพัดดีมากๆนะเงินทองไหลมาเทมานะคะนะนับกันไม่หวัดไม่ไหวเลยเด้อกันเลยนะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการลงทุนอะไรบางอย่างถ้าก่อนหน้านี้คุณได้ทำอะไรไว้นะคะนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ผลกำไรที่งดงามดีมากๆนะการเงินถือว่าค่อนข้างดีนะคะนะช่วงนี้อาจจะใช้เงินไปกับการซื้อความสุขให้กับตัวเองนะก็ก็โอเคแหละเพราะว่าเราก็ทำงานมาเหนื่อยเราก็ต้องอยากได้ของที่เราอยากได้บ้างนะคะนะถ้ามันซื้อแล้วมันทำให้เรามีความสุขนะก็ซื้อไปเถอะนะเพราะว่ามันเป็นเงินของเราแต่ก็ต้องอคิดนิดนึงนะคะว่าเออมันจำเป็นไหมมันราคาแพงเกินไปไหมนะคะไม่ใช่ว่ามีแล้วนะแล้วก็ซื้ออีกนะคะซื้อแล้วซื้ออีกหรือมันราคาสูง สูงเกินไปนะซื้อไปซื้อมาแล้วแล้วก็เสียดายเงินอันเนี้ยไม่ดีนะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินด้วยเรื่องของความรักเนี่ยของชาวราศีเมษในเดือนนี้นะคะในช่วงเก้าวันนี้นะถือว่าดีมากๆนะคะความรักของคนมีคู่นะรักกันดีเข้าอกเข้าใจกันหรือก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคุณสองคนสามารถที่จะพูดคุยเคลียร์ใจกันนะคะนะเข้าอกเข้าใจกันในทุกๆเรื่องนะต่างเปิดเผย ความรู้สึกที่แท้จริงต่อกันนะหลายคู่ก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายนะคะการสร้างครอบครัวสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันความรักจากที่มันดูตึงๆนะราบเรียบก็จะกลับมาสดใส นะคะสดชื่นแจ่มใสอีกครั้งนะดูแบบหวานแหววขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเสมือนตอนจีบกันใหม่ๆเลยนะคะหรือคู่ไหนที่ความรักมันดูจืดชืดนะไร้สีสันก็ลองอาหาเวลาเติมเต็มนะคะความสุขให้กันบ้างอาจจะพากันไปเที่ยวนะคะไปทานข้าวนอกบ้านบ้างนะคะไปสร้างบรรยากาศดีๆให้ให้แบบเหมือนแบบว่าไปดึง รำลึกถึงความทรงจำในอดีตที่เคยตอนจีบกันใหม่ๆมีความสุขกันยังไงนะคะนะไปในสถานที่ที่เคยไปกันก็ได้นะที่ไปแบบไปสร้างความสุขกันหรือเป็นที่ที่แบบอาจจะไปเจอกันครั้งแรกก็ได้นะคะไปรื้อฟื้นความทรงจำเพื่อจะได้ให้ความรู้สึกดีๆได้หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะหายโสดได้นะคะมีโอกาสที่จะมีคนดีๆมามอบความรู้สึกดีๆให้นะคุณก็ค่อนข้างมีเสน่ห์ด้วยนะคะนะมีคนเข้ามาขายขนมจีบเยอะแยะเลยหรืออาจจะไป เป็นคนที่คุณเล็งไว้นะคนที่คนถูกใจนะเปิดใจรับคุณนะเข้ามาคบหาคุณก็ได้นะคะมีโอกาสสมหวังในความรักสูงมากๆช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องระวังมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านนะคะนะซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมที่อยู่อาศัยมีของเสียนะคะนะมีของชำรุดนะภายในบ้านที่ต้องซ่อมต้องเช็คนะคะก็ต้องดูให้ดีๆด้วยอะไรที่มันจำเป็นนะเราก็ต้องจ่ายเพื่อซ่อมแซมทำให้มันดีขึ้นอย่าไปเสียดายเงินนะคะมิฉะนั้นนะมันอาจจะต้องจ่ายเพิ่มมากขึ้นนะคะนะใครที่มีครอบครัวที่วางแผนจะมีลูกมีบุตรก็จะมีนะคะนะมีเกณฑ์ได้สร้างครอบครัวที่มีความสุขมากๆมีข่าวดีในเรื่องต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวดีเรื่องของการเงินนะคะนะใครที่กำลังรอคอยเงินสักก้อนหนึ่งมีโอกาสสมหวังนะหรือรอคอยใครบางคนกลับมาคนที่เราเฝ้ารอคอยนะคะมีโอกาสได้หวนกลับมา รักกันอีกครั้งนะคะมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนะรอคอยเรื่องอะไรก็ตามแต่นะมีโอกาสสมหวังเลยนะคะหรือบางท่านอาจจะกำลังรอคอยข่าวเรื่องงานหรือเปล่านะคะนะเรื่องงานเรื่องของธุรกิจนะคะเรื่องของการเรียนก็ได้นะรอคอยผลการเรียนนะคะก็มีโอกาสสมหวังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราในอดีตด้วยนะถ้าเราตั้งใจเรียนอดทนมานะพยายามนะคะข่าวดีที่มันจะเข้ามามันก็คือข่าวดีนั่นเองแต่ถ้าก่อนหน้านี้เรา เกียจค้านนะคะ ขี้เกียจนะ ไม่ทำงานไม่อ่านหนังสือ ผลมันก็จะออกไปเป็นไปตามนั้นนะ ทำยังไงได้อย่างนั้นนะคะ ถ้าเราอยากได้ผลที่เป็นไปตามที่เราพอใจนะ เราก็ต้องกระทำในสิ่งที่ดีขยันหมั่นเพียรไว้ และผลที่จะตามมาจะทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจกับสิ่งที่คุณได้ทำนะคะ ก็เป็นช่วง เก้า วันที่คุณจะสามารถ ฟื้นนะคะ เหมือนแบบ ฟื้นฟูจิตใจจากที่มีความทุกข์โศก ความโศกเศร้าเสียใจเสียใจต่างๆ คือเหมือนกับว่าทำใจได้ระดับหนึ่งนะคะ ได้ออกจากสิ่งที่มันไม่ดี ไปสู่สิ่งที่มันมีความเหมาะสมกับคุณ ไปสู่สิ่งดีๆ ปัญหาต่างๆคลี่คลายนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลืออุปถัมภ์ดีมาก การเงินสะพัดดี มีเงินใช้จ่ายคล่องมือนะคะ เรื่องของความรักก็นะ มีความสุขสมหวังนะ คนโสดมีเกณฑ์ได้หายโสดในช่วงเข้าวันนี้ด้วยนะคะ นะ มีคนดีๆ มีคน ที่คุณชอบนะ เปิดใจนะ ก็มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันได้ยาวๆเลยนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามาให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจ ปิดท้ายนะ ด้วยไพ่พระพิฆเนศนะคะ Spiritual Practice นะคะ หากคุณมีเป้าหมายอะไร สักอย่างหนึ่งนะ ที่อยากจะทำให้สำเร็จ เราก็ต้องมีความมานะพยายาม จริงจังนะคะ ทำอะไรทำจริง ไม่เหยาะแยะ ไม่ท้อง่าย แล้วก็ต้องหมั่นพัฒนาฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอนะ ฝึกจิตให้นิ่ง มีสมาธิกับสิ่งที่ทำ การสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยสามารถช่วยได้ หรือจะใช้วิธีอื่นก็ได้นะคะนะ อาจจะเป็นการหากิจกรรมที่ทำให้เกิดสมาธินะคะ ฟังเพลง อ่านหนังสือนะ อยู่กับน้องหมาน้องแมวก็ได้ ทำสิ่งที่มันสิ่งที่คุณชอบนะ ที่ทำให้ตัวเองมีสมาธินะคะ นะ เมื่อเรามีสมาธิ มีสติ ก็จะทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้เนี่ย ให้มันสำเร็จได้โดยง่ายนะคะ และนี่ก็คือปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษในช่วง เก้า วันนี้นะ ก็รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็มาจากการกระทำของตัวเราเองนะคะ ทำยังไงได้อย่างนั้น ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ